สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะวันนี้เจอกันอีกแล้วครับเอา deck มาขายเช่นเคย ซึ่ง deck ในวันนี้นะครับคือ deck Hela Toxic หรือก็คือ deck Ajax Hela นั่นเอง Hela Toxic มีอยู่จริงครับทุกคนก็คือ deck นี้นั่นเอง โดย deck นี้เนี่ยจะเล่นด้วยการที่เป็น Hela ปกติเลยนะใส่การ์ดทิ้งใส่การ์ดใบใหญ่มาให้ Hela ชุบ turn สุดท้าย แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือ เราเล่นเป็นแพ็กเกจ Ajax Hazmat ด้วย เพราะว่าที่เลือกมาเนี่ยคือตั้งแต่ Hela โดน nerf ไปว่าจะชุบมา-2เนี่ย จึงน่าเล่นกับ Ajax ไง get ใช่ไหมมาเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบครับผม ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมและต้องการสนับสนุน คุณสามารถส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัคร member มาเป็นชาวกวินกันได้ เมื่อคุณเข้ามาเป็นชาวกวินกันแล้ว คุณก็จะมีไข่ และเมื่อเวลาผ่านไป ไข่ของคุณก็จะฟักออกมาเป็นเพนกวินตัวน้อยสุดน่ารัก ขอบคุณ member และผู้ชมทุกท่านครับผม ไม่ได้กันไปเลยผมทิ้งใบขวาสุดก็ทิ้งใบใหญ่ทิ้งใบที่ต้องการทิ้งทั้งอินฟินอร์เกียนโตอะไรทิ้งว่าไปเลยนะ ต่อมาฮัสมัดครับผมยิง-1ทั้งบอร์ดก็เอามา combo กับ Ajax นั่นเอง ต่อมาวาเลนติน่าครับ2-3นะครับได้การ์ด6จี้1ใบแต่ลบ cost ไป2แล้วก็ลบ power ไป3ก็เป็นการที่เติมมือได้ดีแล้วก็ลบ power ตัวเองด้วย เพราะฉะนั้น Ajax ก็ได้ buff power ด้วยครับ ต่อมามอฟครับผมเอามาให้ซิลเวอร์ซามูไรทิ้งได้แล้วก็ชุบมาทีหลังหรือว่าเอามาเล่น turn 3เลยก็ดีครับ ต่อมาคอสเกฟผมทิ้ง2แล้ว1ก็แพ็กเกจ Hela คอสเกฟคือเก่งอยู่แล้วนะ ช่างชีเทคการ์ดใส่มาแก้ตัวใหญ่ครับหรือว่าซามูไรเอามาทิ้งการ์ดที่ power ต่ำซึ่ง deck นี้ก็จะมี2ใบที่ถูกทิ้งแล้วดีสุดๆก็คือมอฟแล้วก็บ๊อบนั่นเอง ต่อมา Ajax ครับผม บวกพลัง1ต่อการ์ดที่ถูกลบไปนะก็ใบที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะช่วงนี้ทุกคนอาจจะอยากเล่นกัน เป็นการ์ดใบใหม่ที่น่าสนใจมาก มา3วันแล้วก็ยังเก่งอยู่นะคิดว่า ต่อมาบ๊อบครับผมกิน deck แล้วก็ได้ power เพิ่มนะจนกว่าจะเต็ม15หน่วยขึ้นไป ก็ปิดเกมได้ดีนะอย่างว่าถ้าใน deck เรามีเกียนโตหรืออินฟินอร์สักใบหนึ่งอ่ะเราก็แทบจะชนะเลนนั้นได้แล้วนะครับถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่อาริเชมแล้วก็บ๊อบตัวใหญ่เหมือนกันนะ ต่อมา Hela ครับชุบการ์ดถูกทิ้งไปด้วย power ที่ลบไป2นะ ก็เขาหายจาก META ไปสักพักหนึ่งแต่ว่า nerf แค่นี้ไม่ทำให้เขาหายไปหรอกจึงเกิดเป็น deck นี้ด้วยครับ Hela Toxic ต่อมากิกันโตครับเป็น64ครับใส่มาเพราะใบใหญ่แค่นั้นเลย ไปใช้อีพินอร์ดเหมือนกิกันโตเลยใส่มาเพราะใบใหญ่ครับผมเอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเมื่อเราปรากฏกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผมมาดูในเกมนี้เลยเปิดมา roll แรกครับเป็นเรียบร้อย roll ใหม่ ท้ายบริการ Weapon X ทิ้ง1จน1นะเราเสียฮาร์ดมัดไป ไม่เป็นไรถ้าเราได้เล่น Ajax คิดว่าน่าจะดี เราผ่านยาวๆครับรอเล่นม็อบนะแล้วก็ซิลเวอร์ซามูไร ตัดบ๊อบได้ มือนี้ค่อนข้างดี อีกฝ่ายเปิดมาครับเป็นวูล์ฟเวอรีน เป็น deck ทำลายเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ทิ้งโนไปแล้ว ทางขวาเป็น Altar of Death เราเสียเปรียบค่อนข้างมาก เราต้องพึ่ง Hela นะเกมนี้4 Silver Samurai 5 Ajax 6 Hela ครับ curve สวยๆ คิดว่า ถ้าเราดูดี Hela ชุบทำให้เราชนะ Altar of Death ได้ก็ไม่แย่นะ ประเด็นคือมอฟใบนี้จะก๊อปเป็นใครดีวะ ถ้าเขามี Death บนมือก็สบายนะก๊อป Death มาเลย ไปพี่ม็อบโชว์ของหน่อย อีกฝ่ายคิดนานจังอะ เล่นมาเลย location ตัวเองได้เปรียบอยู่แล้ว ใช่ไหมทางขวาเดดพูลปะ ไม่ก็ X23 โนวาอ้าว เพราะว่าเขาอยากจะรีบ ramp ปะ ชางชีครับ อะไรอ่ะ หรือว่าซามูไรไปครับ น่าจะเป็นตัวเลือกที่แย่ที่สุดที่เราได้เลยวะเนี่ย ชางชีเนี่ย turn นี้เขามี6จี้เลยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไร ถึงเลือกที่จะ ramp เลย Deadlock ครับทำลายบูบรินไป ไล่ใบหนึ่งละ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ออกขวาซะด้วยแม่นจัดเป็นเวนอมครับ
เป็นของฉัน
ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะแบบนี้ เราตัดชางชีเข้ามาได้ครับ ค่อนข้างดี อันนี้ก็ Ajax เลยอยู่แล้ว แล้ว turn หน้า Hela ชุบบ๊อบกับฮาร์สมัตมา เราชนะด้วย location ที่มีบ๊อบกับ Ajax นะครับ เชื่อมั่น ไป บ๊อบออกขวาเนี่ยคือสบายเลยผม Hela ซ้ายหรือกลางดี อ่ะเขาโหขวานั่นไม่น่าสู้แล้วป่ะต้องบ๊อบออกขวาเท่านั้นอ่ะ ไม่ก็ออกซ้าย
จงกลับมา
ฮาแมทเป่ามาหนึ่งปูด
เหล่าสมุนของ
แล้วบ๊อบออกขวาจริง บ๊อบบ๊อบบ๊อบเรียบร้อย GG ครับผม
ชัยชนะ
มาดูกันที่เกมนี้ครับเปิดมา location แรกเป็นแอตแลนติสครับ มือนี้ผมทิ้งซิลเวอร์ซามูไรเลยดีไหม ผ่านก่อนแล้วกัน มาเล่น turn 3ก็ได้นะ turn 2มาเลติน่า turn 3เราว่างอยู่แล้วถ้าไม่ได้ม็อบหรือโควสเกป ซิลเวอร์ซามูไรเอาไว้ตัดบ๊อบไม่ก็ม็อบนะครับ ใน deck นี้ อ้าว อีกฝ่ายเป็นไอเทมที่ AFK หรือเปล่าตรงนี้ ฮัลโหล มาแล้ว เป็นซาบูครับโอ้ไม่ได้เห็นนานแต่เขาไม่ได้ใส่มาเองอะ ตรงกลางครับไมสเคปสลับมือ โอ้โห เส้นสามมันมีมอมให้เล่นนะ เขาเสกการขึ้นมือไป วาเลนติน่าก็เสกการขึ้นมือเหมือนกัน ฟ้าเป็นชีฮาร์ครับ7 power ไม่แย่เท่าไหร่ โอ้โหฟอร์ดโอเคอย่างน้อยไมสเคปก็น่าจะหายไปบ้าง คิดว่านะโอ้ ฟอสเก็ปอยู่แล้วปะแน่นอนนะ แล้วแหละครับ ฮอปปี้เป็นเอชานเทสโอเคไม่มีผลอะไรไม่มีผลอะไร แล้วไปแล้วโค้ชเก็บตัดเบรกกับซิลเวอร์ซามูไรเนี่ยนะ โอเค มากันด้าทางซ้ายแล้วสแนปเลยเหรอ
คู่ต่อสู้สนับ
ทำไมเขาสแนปเลยอ่ะเขามีอะไรหรือเปล่า เรามอฟอยู่แล้วดิ ไม่กลัวอย่างม็อบขวามากกว่าเปลี่ยนใจเอาไม่ทัน โชคดีที่ไม่เปลี่ยนใจ แล้วได้เป็นลีครับ เอ้าใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ แล้วไมล์สเคปสลับมือไหมเนี่ยโอเคเวอร์ฟอร์ดเพื่อนรักสุดยอด กิกันโตหรือ Hela ดี กิกันโตชัวร์กว่านะ Hela เราทิ้งแค่เบสกับซิลเวอร์ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะกิกันโตซ้ายชัวร์กว่า โอ้โหแล้วเขามีคลอด้วยเหรอ เหลือจะเชื่อ เป็นบ๊อบครับที่ top deck ขึ้นมา เราต้องบ๊อบขวา ไม่มี play อื่น เขาเล่นซ้ายชัวร์ผมว่า เขาตามกี่แต้ม1ตาม11 deck อาริเชม11 power หาไม่ยากอะ แต่ไปดูได้เผื่อเขาไม่มี เขาเล่นขวาเหรอ เล่นฮักครับทางขวา17เราแค่ต้องใหญ่กว่าเท่านั้นแล้วใน deck เรามีอินฟินอตเรียบร้อย30 power อิ่มๆพี่เอ็มเกือบไปตกใจแทบแย่ GG ครับผม
ชัยชนะ
มาดูกันที่เกมนี้ครับเปิดมา location แรกเป็น X Mansion ฮะ ก็ ภาวนาให้เราชนะ X Mansion แล้วกัน มือนี้ เล่นโค้ชเกฟได้นะ ตรงกลางเป็นซานดรา โอ้ Ajax มาด้วย สวยเลยขอแค่ Hela ขึ้นมา มือนี้ดีมากโค้ชเกฟทิ้งม็อบทิ้งบ๊อบอะไรอย่างนี้ turn หน้าเราก็เล่น Ajax ต่อจากโค้ชเกฟได้เลย อีกฝ่ายเป็นอาร์ดีเชมครับผมวันนี้ผมกดเจออาร์ดีเชมเยอะมากนะ แล้วก็เอเจนต์โคสัน turn 2เยอะมากเหมือนกัน โคตรพรสวรรค์แต่ละคนอ้าว ไปซะละแบ็คแคทไปนั้น ซิงเกิลแลบครับโอ้โห มาผิดจังหวะหรือเปล่า ยังไงก็ควรจะคอสเกฟอยู่ดีอะเสียดายนะเสียดาย เขาเล่น drop 5ได้เลยป่ะเล่นสแลชเจอร์ครับ7 power คอสเกฟทิ้งใคร ซิลเวอร์อินฟินอตไม่แย่ ยังไม่อินฟินอตลงมาแล้ว เราแค่ต้องได้ Hela โอ้
ทีมยังขาดคนอยู่
การ์ดเต็มมือเลย ไม่ Ajax อยู่แล้วปะ อยากเล่น Ajax อะ เธอหน้าเรา Hela เธอสุดท้ายเล่นฮาร์ดมัดก็ได้อะ อย่างน้อย Ajax เราใหญ่ เนบูล่าครับ ก็วองเหรอ แย่แล้ว เด็กไอเชมที่มีวอง เดาไม่ได้เลยทีนี้ Hela ไม่มา มันต้องบล็อกกลาง แล้วเราจะเล่นซ้ายกับกลาง ปิดเกมด้วยฮาร์ดมัด กับม็อบได้ครับ เขาเล่นอะไรเอ่ย บับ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 บ๊อบเต็มที่แล้วบ๊อบ อันนั้นแน่ไม่ให้เล่นใบใหญ่ แต่ผมชิงเล่นไปแล้วดิตรงกลางเรารอดจากชางชีแล้ว ทางซ้ายเรามีแค่นี้ครับ ทางขวาผมเล่นม็อบได้นะ เพราะว่าเราลุ้นตัวใหญ่และชนะได้ทางขวา ส่วนฮัสมัดก็ ทำหน้าที่ลดพลังเพิ่ม power ให้ Ajax เดี๋ยวก็ชนะซ้ายได้ ถ้าเขาไม่ใหญ่เกินไปนะ ผมควรม็อบซ้ายวะ ไม่หรอกมั้งม็อบขวาแหละเขา4 power เองม็อบไม่น่าจะก๊อปปี้ตัวเบาๆหรอกเขาเป็นอาริเชมอะ ไปดู ปูบ แล้วม็อบครับ ไคโน่ โอ้โห ขอ4ได้3ตีนะเล่นฮัสมัดแต่ลดไป2ตรงกลางเราแพ้เพราะโรก
ได้เวลาบทให้ละเอียด
ทางซ้ายล่ะ ก็ยังไหวอยู่แม่เกือบไปแล้วพี่ม็อบ GG ฮะ
ชัยชนะ
มากันต่อครับผมในเกมนี้เปิดโลแรกเป็นเดอะฮับให้การ์ด1ใบและได้เป็นกริงกอบบิน ก็อย่างน้อยมีของเล่นระหว่างเกมแล้วกัน อีกฝ่ายเป็นเด็กอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่อาริเชมครับ โอ้โห เราต้องกอด Hela เอาไว้แน่นๆนะ เป็นใบเดียวที่ทำให้เราชนะที่อาสมแห่งเวทได้ Weapon X ไม่เอา Hela ได้ไหม โอเคม็อบลาก่อน อุ้ยโควัสเกฟน่าเล่นจัด มือเรามี6ใบอ่ะ2ใบไม่ใช่ Hela หรอก จริงๆขอร้องเลย โหแล้วเขาเฮดีไคเออร์คอลเลคเตอร์ตัวเท่าบ้าน Hela อยู่กับผมก่อนนะ ไปครับ ฮาร์ดแมท Ajax โอเค อย่างนี้คุยกันได้ ไปครับกองกลิงก็บิน โหแต่ใบใหญ่ขึ้นมือมาหมดแล้วบ๊อบเราเบาเนี่ย พูดถึงเนี่ย กาโมล่าครับ ยิงมาที่กลิงกอบบิน มาบินไป ตอนนี้ Hela อยู่แล้ว โอ้โห อยากเล่นเบลดมากๆผมกี้กันโตแล้วรอเบลด Hela เถินหน้าได้ปะไม่ได้ดิเพราะว่าเรา top deck มาเนาะ จะไม่ทิ้งอีฟินอร์ต้อง Hela เลย ไปครับออกกลางสักใบหนึ่ง เราทิ้งใครไปบ้างนะ มอฟ Ajax ฮัสแมทโอเค Ajax ออกกลางคือสบายแล้ว อาจจะปิดเกมด้วยกิกันโตซ้ายอะไรแบบนี้ มีโพคาลิปด้วยเหรอ
เกิดใหม่ในร่างเดิม
เศษเท่าไหร่23นะทางซ้ายสรุป
จงกลับมา
ฮัสแมทเป่าไปทีนึง
เหล่าสมุนของข้า
มอฟก๊อปอะใคร ก๊อปโพซิมา Ajax ออกกลางครับสวย น่าจะจบแล้วปะ ไม่น่าแพ้นะ เขามี Hela หรือเปล่า นั่นคือคำถาม ถ้าเขามี Hela ละแพ้แน่ มันออกกลางได้ไม่ยากเพราะเขาถมซ้ายเต็มไปแล้วอะ หรือว่าที่เขาเลือกเล่น play นี้อุดกลางอุดซ้ายไปเลยเพราะว่าเขามี Hela วะ ใช่ไหม ผมมีเพอาไม่มี Hela โอเค GG ครับ
ชัยชนะ
แล้วตัดมาดูกันที่เกมนี้เลยครับผมเปิดมาเป็นโมโจเวิลด์ เราอาจจะแพ้ได้ เราถมโลไม่เก่งเท่าไหร่ อีกฝ่ายใช้ลูกเกวนพูซะด้วย ถ้าใส่บรูดมาอะไรอย่างนี้คือจบเลยนะ Mirror Dimension ครับไม่ชอบเลย ออกเป็นโมโจเวิลด์2โลคือยากเลยนะ พูดถึงเนี่ย เล่นมาแล้วแองเจล่า โอ้โหโอเคกีกาโตครับสวย เขาเป็นโนวา ผมอยากจะ morph นะ อยาก morph เป็นสีเล่นซิลเวอร์ทิ้งฮาร์สมัดได้เพราะเรามี Hela อยู่บนมือ เดี๋ยวชุบฮาร์สมัดขึ้นมาได้4ซิลเวอร์5 Ajax 6 Hela ก็ได้มั้ง เอ้าไปโดนคุมกำเนิดซะแล้ว morph เรา0แล้วใครฮาร์ดแมทไปแล้ว ได้อินฟินอร์มาแทน โอ้โหอย่างนี้เราเล่น Blade เก่งกว่านะครับ ตัด Infinaut ถึงจะไม่ได้ทิ้งมือเขาก็ไม่เป็นไร แล้ว turn 5 Ajax ผมไม่ชอบโอ้โหเขาหมาทำไมถึงมาถึงหมาซ้าย ขอเหตุผล เพราะเป็นโมโจเวิลด์เหรอ ม็อบเราเบาหยองเลย คิดนานซะด้วย ว่าโดนทิ้งอะไรไปบ้างนะฟรอกับโนวาเป็น deck ongoing เหรอ deck อะไรอ่ะ แต่เราจะแพ้เพราะโมโจเวิลด์นี่แหละครับ จริงๆนะ ไอ้จากกลางไหม เราก็ Hela ขวาทางสุดท้าย เราทิ้งไป3ใบอ่ะ ถ้าออกซ้ายหมดก็ชนะแหละ แต่ถ้าแบบออกเก๊กๆกังๆมันก็ไม่ชนะไง เป็นโมโจเวิลด์อ่ะ บอกใช่ผม และ แอนแมน โอเค เราเปิดหลังแต่ว่าเขามีคอสโมมาแล้วนะ เราไม่กลัวคอสโม
คู่ต่อสู้สนับ
เฮ้ย ปิด emote ก่อน ข้อแรกของการที่อีกฝ่าย snap มา อีกฝ่ายเล่นอะไรอ่ะ เอาทรอนเหรอ เขาคือ deck อะไรผมยังดูไม่ออกเลยอ่ะ ใส่เป็นซูพูหนึ่งหรือเปล่า คิวบงเกอร์ครับยิงดอกหนึ่งก็คือยิงเบสตัวเองไอ้ยิงเบสผมกับแอนแมนตัวเองนะ อาร์เมอร์สาย เราน่าจะไหวปะ ถ้า Hela ไม่เสกเก๊ๆกังๆงงๆ
จงกลับมา เหล่าสมุนของข้า
ครับโอ้โหออกซ้ายหมดเลย แต่ชนะซ้ายปะ เอ้า เออ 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 GG ครับ
ชัยชนะ